โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้เรามีศึก เบเบนะครับ ตัวแรกเป็นสติคาริโอ ต่อสู้กับ ตัวอะไรวะ โคนอสผสมกับเอลดาโก้นะ เราจะให้มันชนกันเองนะ โดย ให้ เอลดาโก้ผสมโคนอสชุบก่อนนะครับ ถ้าให้ชุดเหล่านี้มันจะรู้ผลทันทีเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตีแล้ว โอเคครับ ตีแล้ว โอ้โห ไม่ตีกันสักทีโอ้ยตีเลยตีเลย โอ้ รู้ผลแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ สนุกมากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ